หลายคนนะครับประสบปัญหาว่าเราออกกำลังกายเยอะก็แล้วคุมอาหารก็แล้ว แต่พอเวลาทุกครั้งครับที่ชั่งน้ำหนักบนตาชั่งทำไมน้ำหนักมันไม่ลดหรือว่าเรามาผิดทาง มันเป็นที่ genetic เราหรือเปล่า หรือว่าเรากินอาหารได้ยังไม่ clean พอ หรือว่ายังออกกำลังกายได้ไม่เยอะพอ แต่จริงๆแล้วนะครับมันจะมีอยู่ 3 ข้อที่คุณหรือผมแล้วก็ใครหลาย ๆ คนนะครับยังเข้าใจผิดอยู่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกมุมมองหนึ่งแล้วกัน แล้วเชื่อว่าคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย แล้วก็ทำให้คุณลดน้ำหนักได้ยั่งยืนแล้วก็ได้ผลขึ้นแน่นอนครับ ความเชื่อแรกนะครับ หลายคนมักจะคิดว่าในการที่จะลดน้ำหนักได้ยั่งยืน คุณต้องทำ cardio เยอะๆ วิ่งเยอะๆ เป็นไหมฮะว่าเช่นแบบว่าคุณต้องอยู่บนลู่วิ่ง 45 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมมีเพื่อนเหมือนกันที่ทุกครั้งที่จะก่อนไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ คนนี้เป็นผู้หญิง เขาจะต้องวิ่งบนลู่วิ่งไปก่อน 45 นาที แต่เขาทำอย่างเงี้ยนานติดต่อกัน 1 เดือนรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่า hit the wall hit the wall ตามชื่อคือ ร่างกายการลดน้ำหนักอ่ะมันชนกำแพง ลดเท่าไหร่ มันก็ไม่ลงทั้งที่เฮ้ยเราออกกำลังกายมากขึ้นกันแล้ว 1 ชั่วโมงเป็นชั่วโมงครึ่งก็แล้ว คือในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าไอการที่เราออกกำลังกายแบบลักษณะนิ่งๆ แบบนี้ไม่ได้เบาลงหรือว่าไม่ได้แรงขึ้น นิ่งๆ ต่อไปเรื่อยๆ ร่างกายมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดนั่นเองนะครับ ต่อให้คุณรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ ร่างกายมันจะหลั่งสารฮอร์โมนความเครียดนี้อยู่แล้ว แล้วฮอร์โมนความเครียดเนี้ยมันจะเป็นการที่ทำให้คุณลดไขมันได้ช้าลง และนอกจากที่คุณจะลดไขมันได้ช้าลงนะครับ ร่างกายมันเหมือนเป็นการบอกสมองในทางอ้อมว่า ตอนนี้คุณกำลังเกิดภาวะฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไขมันเอาไว้ พยายามอย่าเพิ่งออกเพราะว่าร่างกายมันเครียดไง ดังนั้นนะครับ คุณพยายามอย่าติดกับดักคำว่าแคลอรี่บนลู่วิ่งเฮ้ยวันนี้เราวิ่งไปได้ 600 แคลอรี่ นอกจากที่คุณจะมองเป็นแคลอรี่ ให้คุณกลับอีกมุมหนึ่งเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแทน สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเหมือนว่าคุณกำลังสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกายคุณ ยิ่งคุณมีมวลกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ คุณสามารถเผาไขมันหรือว่าเผาแคลอรี่ได้มากขึ้นเท่านั้น คุณลองจินตนาการนะครับว่าสมมุติว่ากล้ามเนื้อของคุณเหมือนเตาเผาพลังงาน ยิ่งคุณสร้างกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น เตาเผาพลังงานในร่างกายคุณมันก็สามารถเผาได้มากขึ้นกำลังแรงม้ามันก็ได้มากขึ้น ดังนั้นนะครับวิธีการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกายคุณ มันจะสวนทางกับการ cardio นอกจากที่คุณจะ cardio นะคุณเปลี่ยนมาเล่น weight training จะเป็นแบบใช้ band resistance band ก็ได้ หรือว่าจะใช้ body weight คุณที่บ้านก็ได้วิดพื้น sit up ให้ร่างกายมันมีการฉีกขาดกล้ามเนื้อ แล้วก็มีการซ่อมแซมและการที่คุณสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าเป็นการเพิ่มไซส์ของเตาเผาพลังงานของคุณนะครับมันเหมือนเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญคุณไปด้วย ดังนั้นนะครับจาก choice แรกที่คุณเคยแบบ cardio 80% แล้วก็เล่น weight training แค่ 10 หรือ 20%คุณลองสลับกัน คุณลองสลับกันจาก 80% เป็น cardio 80% คุณกลับมาเป็นเล่น weight training มาสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกาย และ 10%หรือ 20%คุณเอาไปเดินเร็ววิ่ง หรือว่าใช้ elliptical แทน ในเมื่อวิธีเก่านะครับมันไม่ได้ผล คุณลองเปลี่ยนวิธีใหม่และผมการันตีว่าวิธีนี้มันเป็นการสร้างระบบเผาผลาญของคุณได้ยั่งยืนขึ้น แล้วก็เผาไขมันได้ดีขึ้นแน่นอน ความเชื่อข้อที่2นะครับนั่นคือการกลัวการกินไขมัน จะบอกว่าความเชื่อนี้มันมีมาตั้งแต่ในยุค 90 แล้วมันเริ่มมีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพวก low fat no fat หลายๆคนมักจะคิดว่าการไม่กินไขมันเลย หรือว่ายิ่งกินไขมันยิ่งต่ำยิ่งดี นอกจากประโยชน์ของไขมันนะครับทำให้ผิวพรรณของคุณเปล่งปลั่งแล้วนะครับ สมองของคุณดีขึ้นทำให้ฮอร์โมนโดยรวมของคุณมัน balance แล้วก็สมดุลมากขึ้น อีกอย่างที่สำคัญ การกินไขมันนะครับ มันจะเป็นการบอกร่างกายว่าเราอิ่มแล้ว ลดความเสี่ยงนะครับที่คุณจะไปกินขนมจุกจิก หรือว่าการบริโภคน้ำตาลเกินความจำเป็น ซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็นความลับที่อุตสาหกรรมอาหารนะครับ หลาย ๆ ที่เขาไม่ได้บอกคุณ เพราะว่ามันเป็นจุดขายของเขาเองครับเขาใส่ ในฉลากของเขาว่า low fat no fat ทำให้คุณคิดว่าเอ้ยอาหารเนี้ยมันต้อง clean มันต้องดีแน่ยิ่งกินมันยิ่งดีต่อสุขภาพ แต่คุณจริง ๆ แล้วคุณต้องไปดูเลยว่าค่าน้ำตาลนั้นนะ มันเท่าไหร่ ไขมันมันต่ำจริง แต่ค่าน้ำตาลมันอาจจะสูงก็ได้ เพราะว่าตัวร้ายที่แท้จริงนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ไขมัน แต่ตัวร้ายที่แท้จริงมันอยู่ที่น้ำตาล ถ้าพอพูดถึงเรื่องน้ำตาลนะครับ น้ำตาลมันทำให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งในร่างกายของคุณหลั่ง นั่นคือฮอร์โมนอินซูลิน และอินซูลินเนี้ยมันจะมีผลต่อการเผาไขมันดี หรือว่าเผาไขมันไม่ดี จะบอกก่อนนะครับ อินซูลินอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวร้าย หน้าที่ของอินซูลินคือมันเป็นการเติมพลังงานเข้าไปในเซลล์ แต่ถ้าสมมุติว่าอินซูลินนะครับมันหลั่ง มันเติมพลังงานเข้าไปในเซลล์ เติมพลังงานเข้าไปในกล้ามเนื้อ แล้วเซลล์บอกพอแล้ว ในกล้ามเนื้อคุณบอกว่าพอแล้ว อินซูลินตัวนี้มันจะเอาพลังงานตัวนั้นนะครับ เอาไปเก็บเป็นรูปแบบของไขมันแทน และถ้าคุณบริโภคน้ำตาลเยอะๆนะครับ อินซูลินคุณหลั่งอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเอาพลังงานไปเก็บเป็นในรูปแบบไขมัน แล้วมันก็จะบอกร่างกายว่าเก็บพลังงานอันนี้เอาไว้ใช้ซะในยามจำเป็น และยิ่งคุณกินพลังงานต่ำนะครับ ร่างกายมันจะเป็นการบอกสมองของคุณโดยทางอ้อมนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้มนุษย์มันไม่ค่อยบริโภคไขมันมาแล้ว เราเริ่มจะร่อยหรอพลังงานไขมัน เพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งเผาผลาญเราเก็บเอาไว้ก่อนในยามจำเป็น นั่นคือเป็นเหตุผลทำให้คุณเผาผลาญพลังงานไขมันนะครับได้น้อยลง ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวการกินไขมันนะครับ มันมีไขมันดีที่คุณสามารถเลือกกินได้ ไม่ว่าจะมาจากอะโวคาโดแซลมอน ถั่วเปลือกแข็งต่างๆนะครับ หรือว่ากินพวกโอเมก้า 3 นอกจากไขมันนะครับ มันจะมีประโยชน์นะครับทำให้ผิวพรรณของคุณดีขึ้น สมองดีขึ้น balance ฮอร์โมนดีขึ้น คุณรู้ไหมครับ ว่าไขมันอ่ะมันไม่ได้ทำให้อินซูลินของคุณมันถูกกระตุ้น ดังนั้นคุณลองเปลี่ยนนะครับหลังมื้ออาหารที่คุณบอกว่าเฮ้ยเราจะกินพวกน้ำตาลแทน หรือกินพวกของหวานแทน คุณลองเปลี่ยนมาเป็นพวกไขมัน เช่นกินถั่วเปลือกแข็งสักหนึ่งกำมือ ร่างกายคุณจะอิ่มเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องการกินของจุกจิกในมื้อถัดไป ความเชื่อข้อที่3นะครับนั่นคือการติดการสมบูรณ์แบบหรือว่าติดความ perfect นะครับคนชอบบอกว่าเอ้ยมื้ออาหารต้อง clean กิน clean เข้าว่าวันนี้เราต้องไม่หลุดเลยต้องไม่กินแป้งต้องไม่กินคุกกี้ต้องไม่กินช็อกโกแลตแต่ไอการที่คุณทำอย่างนั้นนะถามว่ามันได้ผลในร่างกายของคุณก็จริงแต่สมองของคุณมันก็ยังหลั่งสารคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดคุณลองจินตนาการนะครับถ้าคุณเครียดกล้ามเนื้อของคุณมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์การนะครับถ้าร่างกายของคุณหลั่งสารความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับกล้ามเนื้อของคุณมันก็ไม่สามารถพัฒนาได้ดีเท่าที่ควรการเผาไขมันของคุณมันก็ไม่ได้สามารถเผาได้ดีเท่าที่ควรและหลายคนนะครับมักจะเข้าใจว่าผลลัพธ์นะครับขึ้นอยู่ว่าใน24ชั่วโมงเนี้ยยิ่งคุณ perfect ได้มากเท่าไหร่หรือว่าใกล้เคียงความ perfect ได้เท่าไหร่ร่างกายมันจะให้เกรดคุณสมมติว่าคุณ perfect 95% ใช่ไหมฮะคุณทำได้เกรด 95% เกรด A ดังนั้นเราจะเผาไขมันให้คุณ 100% ไม่ใช่นะครับ แต่ร่างกายของคุณมันจะดูในรูปแบบภาพรวมเช่นภาพรวมของคุณ 70-80% คุณทำได้ค่อนข้างดีคุณออกกำลังกายได้ค่อนข้างดีคุณคุมอาหารได้ค่อนข้างโอเคเขาก็จะสามารถเผาไขมันให้คุณเพราะฉะนั้นในแต่ละวันนะครับคนเรามันไม่จำเป็นต้อง perfect อยู่ตลอดเวลาเราอาจจะมีหลุดบ้าง 5% 10% กินช็อกโกแลตกินพิซซ่ากับเพื่อนไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างแต่คุณไม่ได้เครียดไงคุณไม่ได้หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลคุณมีความสุขในชีวิตบ้างแต่ภาพรวมของคุณยังสามารถรักษาได้ ดังนั้นคุณก็พยายามอย่าติดความ perfect มากจนเกินไปนะครับใช้กฎ 80-20 ก็ได้ 80 คือคุณสามารถควบคุมมันได้ควบคุมมันอยู่ใน 80% 20% 10% คุณอาจจะหลุดบ้างไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างเพราะสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ยังเป็นมนุษย์เรายังมีข้อผิดพลาดมันดีกว่านะครับถ้าสมมติว่าคุณติดความ perfect แต่คุณทำได้อยู่แค่1อาทิตย์ในทางกลับกันสมมติว่าคุณทำภาพรวมได้ 80% คุณอาจจะหลุดบ้างแล้วก็เละบ้างครับ 10% แต่คุณสามารถทำได้ในระยะยาวอันเนี้ยคุณสามารถลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันได้ยั่งยืนมากกว่าดังนั้นมาสรุป3ความเชื่อนะครับที่หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับข้อแรกก็คือว่าเขามักจะคิดว่าการ cardio มากกว่าการสร้างกล้ามเนื้อมักจะดีให้คุณคิดกลับกันให้คุณสร้างกล้ามเนื้อก่อนสร้างเตาเผาพลังงานของคุณก่อนการเผาไขมันของคุณมันจะยั่งยืนมากขึ้น ข้อที่2นะครับคนมักติดว่ากลัวการกินไขมันไขมันยิ่งต่ำยิ่งดีให้คุณนะครับกินไขมันที่ดีได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดกินจากถั่วกินจากแซลมอนและไขมันเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้อินซูลินของคุณมันถูกกระตุ้นเพราะฉะนั้นตัวร้ายที่แท้จริงมันไม่ใช่ไขมันแต่มันมาจากน้ำตาล ข้อที่3นะครับอย่าไปติดความ perfect นะคุณอาจจะมีหลุดบ้างนะครับเละเทะบ้างกินปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างแต่คุณมีความสุขคุณไม่ได้หลั่งสารฮอร์โมนแห่งความเครียดนะครับแล้วคุณสามารถลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันได้ในระยะยั่งยืนมากขึ้นและสุดท้ายนี้นะผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับถ้าคุณมีคำถามเหมือนเดิมคุณมีอะไรอยากจะให้ผมเอามาแชร์นะครับคุณคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและคุณสามารถแชร์คลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนคุณที่ยังคิดว่ายังมีความเชื่อที่ผิดอยู่นะครับแล้วก็อยากให้เขาเข้าใจถูกแล้วก็มาลดน้ำหนักได้ยั่งยืนมากขึ้น และขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับมีสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะครับ